ซุ้มกอ มีกนก เนื้อ มะขาม จัดจ้าน กุลานทุ่งเศรษฐี พิมพ์นิยม จังหวัดกำแพงเพชร เป็นพระ จะว่าโชว์ก็โชว์จะ ต้องการอยากเป็นเจ้าของก็ติดต่อมา ใช้กล้อง สิบเอ็กซ์ นะครับ ขยายครับ นี่คือใช้กล้อง สิบเอ็กซ์ กล้อง สิบเอ็กซ์ ธรรมดาครับ ครับ เป็นไงครับ สวยนะครับ นี่ก็อีกองค์ครับ ถูกใจไหมครับเนื้อแกงเหมือนหินนะครับดินเหมือนแกง ดูด้านหลังนะครับ ครับเป็นด้านหินเลยครับ นี่ครับ จะให้ดูข้างล่างครับ เดี๋ยวนะครับ เห็นไหมครับ เม็ดแร่เต็มครับ ความเก่า แกงครับ เป็นดินเผาครับ ซุ้มกอเป็นดินเผา กูในลานทุ่งนะครับ ดูดูแต่ละองค์ครับ บ้านดอกมะขามเต็มเปี่ยมครับ ครับ ชอบองค์ไหนก็ติดต่อมาตามเบอร์โทรข้างล่างครับ ครับ เอาหอมปากหอมคอนะครับ ไม่จืดชืดครับ พระเราไม่มีจืดชืด มีพอสมควรครับ ถ้ามีตังเช่าก็เชิญเลยครับ มีพอสมควรครับนี่ กูวัดบรมธาตุครับ เป็นไงครับอันนี้มีกนกครับ ครับ นะครับเห็นเดียวดินนะดินด้านในครับ เป็นครับ นี่ครับของแท้ครับ นี่ครับซุ้มกอดำ ดูนะ อันนี้ไม่มีกนกครับ มีหลายองค์ครับ จับขึ้นมาโชว์อย่างนี้ดีกว่าครับ ง่ายดี เป็นไงครับ ชัดเจนครับ โอ้ยถ้าเห็นของแท้ คุณจะต้องเลยโอ้ยเลยแหละครับ เป็นไงครับคราบดินในซอกครับดับดินในซอก ความเก่าครับ ครับ ห้ามล้างนะครับ พระนี่ห้ามล้างครับ เดิมๆครับเดิมๆวัดบรมธาตุ เป็นไงครับ เออสวยครับเห็นคราบดินไหมครับ เป็นแผ่นครับ เออหลังกลับมาครับดู ตรงนี้หลังกลับมา ครับ จะดูองค์ไหนก็ได้ครับ องค์ไหนก็ได้อ่าโชว์ทีละองค์ครับ อันนี้ อันนี้ลักษณะ จะโดนน้ำครับโดนน้ำอยู่ในในกู่ครับ เห็นไหมครับขี้กูจะชื้นๆนะครับ แต่มันแห้งครับแห้งแต่ขี้กูมันจะออกชื้นๆครับถ้าโดนน้ำครับ แต่มันจะแห้งไปอย่างนี้ตลอดกาลเลยครับ ครับสวยนะครับ พอหอมปากหอมคอครับ ดูหลังครับ เป็นไงครับธรรมชาติ เป็นไงครับ ดูดีนะครับ องค์ไหนก็ได้ครับ ติดต่อมาครับเบอร์ข้างล่างครับ จะให้ชมครับ อ่าดู องค์นี้ครับ นี่เนื้อพิกุลครับ ครับ หายากครับ เนื้อพิกุลหายากครับ ถ้ามีงานประกวดก็เบอร์หนึ่งแล้วครับชิงแชมป์ ติดอันดับเบอร์หนึ่งเลยครับ พวกนี้ติดเบอร์หนึ่งทั้งนั้น ประกวดที่ไหนชนะที่นั่นแหละครับไม่ต้องห่วง ครับ มีว่านดอกมะขามครับ นี่เป็นเนื้อเนื้อพิกุลนะครับ ขี้กูธรรมชาติครับ เดี๋ยวครับ ดูองค์นี้ครับอีกองค์ครับ เป็นไงครับ นี่ครับดินนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่เนื้ออย่างอื่นนะครับนี่เป็นเนื้อดินครับ นี่ไม่ได้ถอดจากกรอบครับ ครับ โอเคครับ สวัสดีครับ